สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะสำหรับเช้านี้นะคะโค้ชก็ ตื่นขึ้นมาดูกราฟนะคะแล้วก็วิเคราะห์ให้ทุกคนนะคะด้วยความเป็นห่วงเนาะว่าเอ้ยทุกคนจะเทรดอะไรหนอนะคะก็ตามทรงที่มองอยู่ตอนนี้นะคะก็คือโค้ชทำกราฟทำ diamond เนาะแล้วก็ breakout ลงด้านล่างแล้วนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็กราฟจะลงไปที่ 2,257 นะคะ retest กลับมานะ ตอนนี้ก็คือเบรกแล้วนะคะ ถ้า retest กลับมาไม่เกิน 80 83 นะคะ กราฟก็จะเทลงมาที่ 2,257 นะคะ ก็หรือนะคะหรือลึกกว่านั้นก็คือ 50 นั่นเอง 2,250 นั่นเองค่ะ ก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ โค้ชเป็นห่วงอะค่ะ ก็เลยเข้ามาวิเคราะห์กราฟให้ตั้งแต่เช้านะคะ ก็อยากให้ทุกคนเก็บกำไรกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้กราฟเป็น pattern แบบค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าเป็น diamond pattern นะคะ แล้วก็ breakout ออกมาแล้วด้วยเนาะก็มีเป้าหมายนะคะ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 2,257 นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายมาวิเคราะห์กันอีกรอบนะคะว่ากราฟ จะไปไหนแล้วก็สามารถทำอะไรได้อีกบ้างนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนเก็บกำไรได้เยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ